อืมอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า อืม เช่นกันนะ อืม ฉันมีเรื่องอยากจะพูดน่ะ อ๋อ คือว่าเราออกไปดูละครสวนสัตว์กันไหม อืม ก็เป็นความคิดที่ดีนะ อย่าลืมชวนหนิงด้วยล่ะ จ้า เราไปด้วยกันอยู่แล้ว สองคนนั้นคุยอะไรกันน่ะได้ยินนะ เห็นว่าจะไม่ชวนฉันเหรอเชอะ <laughs> กับข้าวเมื่อวานเนี้ยเรายังไม่ได้เก็บนี่นา ใช่ใช่ลืมเก็บน่ะ อืม ฉันมีเรื่องจะถามเมื่อวานเนี่ย ฉันเห็นใครไม่รู้อยู่กับหนิงด้วยแหละ เหรอ เขา อืม เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังก็ได้นะ มีอะไรเหรอ เอาเปล่าไม่มีอะไรหรอกจ้า โอ้โห เธอกินไวมากเลยนะ ฉันเป็นคนเจริญอาหารง่ายนะ อะไรเนี่ย ฉันกินเสร็จแล้วพวกเธอก็กินตาม ขอไปล้างจานก่อนนะ เฮ้ย นี่เธอจะไปสวนสนุก เอ้ย เธอจะไปสวนสัตว์นี่ใช่ไหม อ๋อ ไปสิ ไปสิ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ <laughs> ว่าจะแวะซื้อป๊อปคอร์นที่นั่นหน่อยอ่ะ นั่งกินกันสามคนแล้วก็ดูสวนสัตว์ไป โอ้ อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ <laughs> ตื่นเต้นจัง จะได้ไปสวนสัตว์แล้ว ไปกันเถอะเรา หมาน อ่าน ฉันมาถึงก่อนเพื่อนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฟิง อืม รับทราบรายงาน สามคนนั้นต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเลย เริ่มการปฏิบัติการ เอารอฉันด้วย รอฉันด้วย หวังว่าสวนสัตว์คงยังไม่จบนะ จ้า พวกเรารอพวกเธออยู่ เย้ สนุกจังเลย ได้ดูจระเข้ ได้ดูฮิปโปด้วย ฟิง เอ๊ะ นั่นใครน่ะ คุ้นๆจัง อืม ใช่ผู้ชายที่เราคุยกันวันนั้นหรือเปล่านะ อืม จำไม่ค่อยได้ เฮ้ย เขาเดินมาหาเราด้วย สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ อ๋อ คุณนี่เอง อืม เป็นยังไงบ้างล่ะ เรื่องที่เล่าให้ฟังเมื่อวาน ก็ยังงงๆอยู่ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ อ้าวเหรอ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอางี้ไหมล่ะ ฉันมีเรื่องอยากจะให้เธอไป อะไรเหรอ ตามมาสิ แล้วทำไมต้องตามกันไปด้วย <laughs> แล้วทำไมต้องมาที่แอบๆอย่างนี้ล่ะฮะ เอาอย่างนี้นะ อืม คือบอกมาว่าเธอชอบสีอะไร อ๋อ ฉันชอบสีเขียวน่ะ อือฮึ เหรอ เธอชอบสีเขียวใช่ไหม ฉันมีของจะฝากเธอน่ะ โอม อืม แอปเปิลนี่นะ อ่ะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรจ้ะ โอ๊ย นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย อืม ไม่นะ ฉันเป็นอะไร อืม ฉันเป็นอะไรเอ่ย อ้อย ฟิง อืม นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม อืม เมื่อกี้ เอ้า มันไม่ใช่ที่เดิมนี่นะ คุณ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง เมื่อกี้ฉันยังอยู่สวนสัตว์อยู่เลยนะ นี่แหละคือคำตอบที่อยากให้คุณรู้ คำตอบอะไรคุณน่ะ ฉันกลัวนะ ฉันกลัวมากเลย ถ้าฉันหาเพื่อนมาทีไร ฉันไม่กล้าอยู่คนเดียว เอ้า คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียว คุณก็มีผมอยู่นี่ เรายังไม่ได้สนิทกันซะหน่อย อีกอย่างมาอยู่กับคุณสองต่อสองนี้ฉันระแวงไงไม่รู้ <laughs> ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ผมแค่มีเรื่องอยากจะให้คุณรู้ไว้ อืม